สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาเลาะเบิงลอบนะครับผมใส่ลอบไว้ 4-5 หลัง ใส่ไว้มือนึงแหละครับพี่น้องไม้นี่แหละครับผมไม้ที่เพิ่นมาหา จับปลากันนี่ละหลายๆมือเพิ่นมาซักซุ่มลงแขกวันแหกัน ก็ ผมว่า ค่าปลามัน หมุนน้ำแลนน้ำคลองน้ำยางผมก็เลยเอาลอบมาใส่ไว้หาหลังเนาะครับพี่น้องหาหลัง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งลอบกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะครับพี่น้อง ว่าสิคือบ่สิได้การบ่ครับ นี่นะครับผมไม้ด้านหลังเขาเลยไปครับผมไปเบิ่งลอบไปลุยกันครับ ไปครับ
โอ้โห ปลาดินอยู่ในป่าผือ โอ้ ดินแห้งเถอะ ครับผมลอบเขาใส่ไว้ เขาลอบเขาบ่ บ่มีครับ หลังแหลก บ่มีอย่างของเงินดิ ตุ่มๆอยู่ในนี่แหละพี่น้อง ปลาพื้นมันยังแน่นหนาอยู่ อยู่นี่หลังนึงพี่น้อง น้ำฮึบ หมดติงหมดยังเลยพี่น้อง โอ้ยแต่บกหอย ปลากระเดือดเข้ามาละ โอ้ย ตัวใหญ่พวกเขามาไป เอาเบ็ดมาใส่ในน้ำปลาผือว่าพี่น้อง หอยหน่วยใหญ่ๆ หอยหน่วยใหญ่แต่สะอ่อนเนี่ย โอ้ ปุ่นปลาเลียนพี่น้อง อุ่นปลา ต้องบอกหอยใหญ่ คุณเอเล่ปลาคือพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พูดอะ ปลาโดดออกจากหลังรอบนะ โอ้ มันบ่ได้เข้ารอบเด้ โอ้ยพูดนะพูดนะ ชูช็อตเด็ดพี่น้องโตนจุ่มรถ พูด นี่ในรอบเข้าบ่ล่ะ โอ้ย แต่บอกหอย แต่บอกหอยบัดนี้ลังนี่ ลังนั้นยังมีสองสามหน่วย อ๋อป่า มันบ่ไปหลอบเอ้ยมันบ่ไปมันบ่ มันอยู่หลังหลอบเลยได้ไง บ่ไปเขามาหนาหลอบ โอ้ หอย เจ็บไป จีไปลวกก่อนพี่น้อง หลายๆก็ได้ โอ้ ขว้างมันได้เนี่ย <laughs> คือพวกเขาวะพี่น้อง มันอยู่หลังรอบเสือยวะ เสียดายเสียดาย โดดแบบ ตัวใหญ่เติบไปด้วยปะคอ โดด กระโดดข้ามป้าผือไปเลย โอ้ สุดๆเลย ผมว่าเดี๋ยวมันก็สิวนมาเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันก็ต้องวนมาเข้า ปลากระเดิดไว้นี่ เดี๋ยวเราสิดักไปก่อน มันตะมากระโดดเว้ย ว่ามันมีคูว่ามันคูมันถือกอยู่พี่น้อง ว่ามันเฝ้าคูมัน บ่แม่นบ่ถือก ผมบ่ยอมหรอกผมใส่ไว้ก่อน ใส่นี่พี่น้อง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันมือรุ่น โอ้โอ้ <laughs> ทิ่มใส่รอบแห้ง อันนี้บ่ดีอยู่ กันไว้พี่น้องข้างหลัง เอา เอาไป ใส่ไปขว้าง ขว้างหนึ่ง โอ้ย คือบเรียน <laughs> มาเข่าขว้าง เนาะ บักหอยอีกแล้วพี่น้อง โอ้น่ะ แต่บักหอย หุ่นปลา ดิ้นอยู่ในหุ่นเด็ด โอ้ รอบขาดพี่น้องยังมากัด อุ้ยอุ้ย โอ้ยถือปานกูอยู่แล้วเนี่ย ขาด โอ้ย หนูมากัดเด้เนี่ย โอ้ หนูมากัดหลอกของพี่น้อง เขาบอกหอยเนี่ย มันไหล หอยไปก่อยทนละ รอบผมขาดพี่น้อง ผมไปเอาเสือกมานำ จังใดล่ะ ผมมัดรอบก่อนครับ หนูกัดรอบ <laughs> ขาดเบิดเอ้า ปลาบ่เข้ารอบเว้ยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ผือบาด <laughs> ต้องใส่ไปหลายมือก็นี่ ใส่ไปหลายมือกะบักหอยอัดง่าครับพี่น้องปลาเขาบ่ได้อีกหอยหลาย นี่รอบ กระเจ้าได้ใส่ไว้พี่น้องนี่ ใส่ไว้นี่ รอบเข้าอยู่ โอ้พี่น้อง ไม่ยังละบัดนี้ โอ้เขาคู่เลยพี่น้อง คู่ ทั้งหอยทั้งปลาเนี่ย เขาคู่ ปลางูเหลือม โอ้โห เดี๋ยวขึ้นโคกกัน ขึ้นโคกกันพี่น้อง โอ้โห สวง เดี๋ยวผ้าล่าสีกันเขามา นี่พี่น้องรอบขาดเบิดละ ปลาสิหลุดออก <laughs> รอบผุเบิดละ หลังสุดท้ายพอดีเลยเนี่ย โอ้ ตาย คุณนะ โอ้มันคือขาดเบิดหอยกัดด้วยเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง มาคู่หนึ่งเลย ทั้งหมกหอยทั้งปลาอัดยุงง่าเลย วานปลาคอ อันนี้ปลา ภาษาทางการก็เอิ้นปลากระสงนะครับพี่น้อง ปลากระสง ปลาค่อยขาหรือปลาอีจนครับพี่น้องนะ ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่มัน อาจจะตัวเมียครับตัวนี้ ตัวเมียนะหัวแหลมๆ ดินแห้งยังได้พี่น้องหัวแหลมแหลม ใส่ไปกับหอยนี่ ดิ้นแฮงแต่ว่าตายง่ายเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นนี่ คือปลาบู่นี่ ดิ้นแฮงตายง่ายนี่ครับ ปลางูเหลือมครับ ลายมันจะคืองูเหลือม ผมเอิ้นปลางูเหลือม นี่ครับผม ลอบบ่ต้องดี ลอบดีมันบ่ค่อยเข้า ขาดๆ พังๆ หมุนๆ เข้ามาแล้วนี่ ไป ใส่ขึ้น โอ้โห
ครับผมก็สิขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม เพราะว่าแบตผมกำลังสิเบิดแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวผมใส่ลอบแล้วผมก็สิลาพี่น้องไปเลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับผม แบตกำลังสิเบิดพอดี ครับผม สวัสดีครับ